สวัสดีครับวันนี้มาพบกับตูนตุงตะไคร่อีกแล้วนะครับเดี๋ยวนี้เราจะมาวิเคราะห์ฟุตบอลกันนะครับต้องบอกเลยครับว่าวันนี้เราจะมีฟุตบอลทั้งหมดเนี่ยห้าตัวครับที่เราเนี่ยคัดสรรกันมานะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าจะมีคู่ไหนกันบ้างแต่ก่อนอื่นเลยครับต้องขอแสดงความดีใจพี่ๆก่อนนะครับเมื่อคืนเนี่ยให้ฟุตบอลไปห้าคู่ครับเข้ามาทั้งหมดเนี่ยห้าคู่เลยครับทางด้านของโบโดกิมกับทอมโซเนี่ยตัวนี้เนี่ยก็กดกันไปนะครับเต็มกราฟเต็มคำเลยครับคู่นี้เราให้ไปอยู่สูงครับเป็นทางด้านของโบโดกิมชนะมา สี่ศูนย์ นะครับต้องบอกว่าเต็มกราฟเลยครับสำหรับฟุตบอลคู่ที่สองครับทางด้านของบ้านครับบ้านเจอทางด้านของซันเดบยอร์ครับตัวนี้เนี่ยเราเนี่ยให้ไปสูงสามนะครับต้องบอกว่ายกกันไปนะครับถือว่าได้กันไปนะครับสำหรับฟุตบอลตัวที่สามครับทางด้านของไวกิ้งกับเรลสตอมนะครับตัวนี้เนี่ยเราบอกไว้ก่อนนะครับว่าเราเนี่ยให้ไปสูงครับต้องบอกเลยครับว่าเต็มกราฟอีกแล้วครับ เป็นทางด้านของริวสตอมเนี่ยเอาชนะทางด้านของไวกิ้งไปได้ สี่หนึ่ง นะฮะเต็มกราฟเต็มแข้งเลยครับสำหรับฟุตบอลคู่ที่สี่ครับชาร์ปบอกครับเจอทางด้านของ ฮามคามนะครับตัวนี้เนี่ยเราเนี่ยให้ไปสูงกันนะครับก็ปรากฏว่ามีแปดประตูครับเต็มกราฟเต็มคำอีกแล้วครับสำหรับฟุตบอลนอร์เวย์อีกหนึ่งคู่ครับเลวันเจอร์ครับเจอทางด้านของเลนโฮมครับตัวนี้เราให้ไปสูงเต็มกราฟเต็มคำเลยครับเมื่อคืนให้ชุดโครงการไว้ในกลุ่มนะครับทั้งหมดเนี่ยหกชุดโครงการครับเข้าชุดสองมาสองชุดครับแล้วก็ชุดสามชุดสามแล้วก็ชุดสี่นะครับต้องบอกว่าเต็มกราฟเต็มคำเลยครับสำหรับฟุตบอลชุดโครงการผิดเพียงแค่หนึ่งตัวเท่านั้นเองนะครับสำหรับพี่ๆอยากได้มากกว่านี้นะครับมาอยู่กันในกลุ่มได้เลยครับ แอท แซด ดี ที แปด ครับเข้าฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายนะครับ สำหรับฟุตบอลวันนี้นะครับที่เราจะพูดถึงกันนะครับมีทั้งหมดห้าคู่มีอะไรบ้างไปรับชมกันครับหนึ่งเลยครับฟุตบอลฟินแลนด์ครับเป็นทางด้านของไซนาโจเอ็นครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมีทางด้านของอินเตอร์ตูคูนะครับคู่นี้จะลงสนามกันเวลาสี่ทุ่มห้าสิบเก้านาทีครับสำหรับฟุตบอลคู่ที่สองครับไปศึกฟุตบอลสวิตเซอร์แลนด์ครับทางด้านของ เอฟ ซี ทูครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมีทางด้านของวาดุดครับคู่นี้จะลงสนามกันเวลาตีหนึ่งสิบห้านาทีครับสำหรับฟุตบอลคู่ที่สามครับทางด้านของเซาท์แฮมป์ตันนะครับเป็นศึกฟุตบอลแชมเปี้ยนชิพนะครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาทางด้านของเวสต์บอมบิชอัลเบียนนะครับคู่นี้จะลงสนามกันเวลาตีสองครับสำหรับฟุตบอลคู่ที่สี่นะครับทางด้านของฟุตบอลไอร์แลนด์ครับ ยู เอฟ เอ็ม อัพตูเลดิ้งครับจะเจอทางด้านของวาลูเลวิกครับตัวนี้จะลงสนามกันเวลาตีสองสามสิบนาทีครับสำหรับฟุตบอลคู่สุดท้ายครับไปศึกฟุตบอลโปรตุเกสครับทางด้านของลิโออาร์ฟครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาทางด้านของเบนฟิก้าครับคู่นี้จะลงสนามกันเวลาตีสองสี่สิบห้านาทีครับ สำหรับศึกฟุตบอลฟินแลนด์คู่นี้นะครับน่าสนใจครับทางด้านของไซนาโจเอ็นครับจะเจอกันทางด้านของอินเตอร์ตูคูนะครับทางด้านของไซนาโจเอ็นเนี่ยเปิดมาเนี่ยปอปาตากลมนะครับเงื่อนไขต้องมีหนึ่งประตูหน้าบ้านนะครับสำหรับผลงานณปัจจุบันทางด้านของไซนาโจเอ็นตอนนี้เนี่ยรั้งอันดับที่สี่นะครับมีอยู่สิบสองแต้มส่วนอินเตอร์ตูคูตอนนี้เนี่ยรั้งอันดับที่เก้าครับมีอยู่ห้าแต้มนะครับต้องบอกเลยครับว่าคู่นี้เคยเจอมาแล้วนะพี่เก้าครั้งนะครับเก้าครั้งเนี่ยเป็นทางด้านของไซนาโจเอ็นครับที่เอาชนะไปได้ถึงสี่ครั้งจบด้วยการเสมอไปเนี่ย นะฮะสี่ครั้งเลยนะครับแล้วก็เป็นทางด้านของอินเตอร์ตูคูเนี่ยที่เคยเอาชนะทางด้านของไซนาโจเอ็นไปได้หนึ่งครั้งแต่ว่าต้องย้อนไปในปี สองพันสิบแปด เลยครับแต่ว่าผลงานณปัจจุบันเดี๋ยวเรามารับชมกันนิดนึงครับ สิบ เกมในการเล่นในบ้านครับผมบอกเลยนะครับว่าเป็นทางด้านของไซนาโจเอ็นเนี่ยที่กำชัยชนะไปได้ถึงห้าเกมครับเสมอไปอีกสามแพ้ไปอีกสองนะฮะต้องบอกว่าช่วงหลังเนี่ยทางด้านของไซนาโจเอ็นเนี่ยทำผลงานได้ดีมากๆเลยนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเรามาดูเกมเยือนทางด้านของอินเตอร์ตูคูนิดนึงครับต้องบอกว่าเฉพาะเกมเยือนของอินเตอร์ตูคูเก้าเกมครับชนะไปสี่เสมอไปสองแล้วก็แพ้ไปสามถือว่าอินเตอร์ตูคูก็ทำผลงานได้ดีเช่นเดียวกันนะครับแต่ว่าวันนี้ครับสื่อต่างประเทศเนี่ยเขาบอกมาเลยนะว่าทางด้านของไซนาโจเอ็นเนี่ยจะมีโอกาสชนะเนี่ย หกสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนทางด้านของอินเตอร์ตูคูเนี่ยจะมีโอกาสชนะเนี่ย สามสิบสามจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับต้องบอกก่อนนะครับพี่ว่าคู่นี้เนี่ยผมเองเนี่ยก็มองแบบนี้เหมือนกันเพราะว่าช่วงหลังเนี่ยทางด้านของไซนาโจเอ็นเนี่ยทำผลงานได้ดีมากกว่านะครับแล้วก็ head to head ในการเจอกันมาเนี่ยเป็นทางด้านของไซนาโจเอ็นด้วยที่ทำผลงานได้ดีนะครับแต่ว่าคู่นี้ครับต้องบอกเลยครับว่าเจอกันทีไรเนี่ยมีประตูกันทุกทีครับ ห้านัดหลังสุดเนี่ยมีประตูยืนพื้นได้สองประตูนะฮะผมว่าคู่นี้ไปรอนับสามได้เลยนะครับต้องบอกว่าห้านัดหลังสุดเนี่ยนัดล่าสุดเนี่ยมีประตูสามประตูสองประตูสองประตูแล้วก็สี่ประตูห้าประตูสามประตูสี่ประตูส่วนใหญ่ค่าเฉลี่ยเขาจะสูงนะครับคู่นี้ไปมองบนครับดูทรงแล้วไม่เจ็บแน่นอนครับรอนับสามดีกว่านะครับตรงนี้ฮะ ศึกฟุตบอลคู่ที่สองนะครับที่เราจะพูดถึงกันนะครับไปศึกฟุตบอลสวิตเซอร์แลนด์ครับทางด้านของ เอฟ ซี ทูตครับจะเจอกับทางด้านของวาดุดนะครับต้องบอกเลยครับว่าวันนี้เนี่ยเงื่อนไขหน้าบ้านของทูตต้องมีสองประตูหน้าบ้านนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเรามาดูผลงานของเขานิดนึง สำหรับทูตตอนนี้เนี่ยรั้งอันดับที่สองครับมีอยู่เจ็ดสิบแต้มส่วนวาดุดตอนนี้เนี่ยรั้งอันดับที่สามครับมีอยู่สี่สิบแปดแต้มต้องบอกเลยครับว่าคู่นี้เคยเจอมาแล้วครับสิบเกมสิบเกมในการเจอมาเนี่ยผมบอกเลยนะครับว่าเป็นหน้าของทูตนะครับที่กำชัยชนะไปได้ถึงห้าเกมครับจบด้วยการเสมอไปในสี่เกมแล้วก็ทางด้านของวาดุดเนี่ยเคยเอาชนะทางด้านของทูตเนี่ยหนึ่งเกมนะครับในปีสองพันยี่สิบสี่นะครับแต่ว่าผลงานณปัจจุบันครับ ต้องบอกเลยครับว่าทางด้านของ เอฟ ซี ทูตอนนี้เนี่ยถือว่าทำผลงานได้ดีมากๆเลยนะครับสิบเกมเนี่ยชนะไปสิบเกมรวดเลยครับส่วนทางด้านของวาดุดเนี่ยตอนนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าสิบเกมในการเล่นเกมเยือนครับก็ถือว่าพอไปได้ครับชนะไปสามเสมอไปสี่นะครับแล้วก็แพ้เพียงแค่สามนะครับถือว่าช่วงหลังเนี่ยทางด้านของวาดุดเนี่ยทำผลงานได้ค่อนข้างดีนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยสื่อต่างประเทศเนี่ยเขาบอกมาเลยนะครับว่าทางด้านของ เอฟ ซี ทูตเนี่ยจะมีโอกาสชนะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ส่วนวาดุดเนี่ยมีโอกาสชนะทางด้านของ เอฟ ซี ทูตเนี่ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับผมเองก็มองแบบนี้ครับแต่ว่าดูทรงแล้ววันนี้ไม่ใช่งานง่ายของ เอฟ ซี ทูตเหมือนกันที่ว่าจะชนะทางด้านของวาดุดแบบขาดๆนะครับยังไงคู่นี้เนี่ยผมเน้นย้ำนะครับพี่ว่าสำหรับฟุตบอลคู่นี้ไปอยู่รองนะครับไปอยู่รองวาดุด อ่านว่า เอฟ ซี ทูตเนี่ยจะชนะแต่ว่าจะชนะไม่ขาดนะครับเต็มที่เนี่ยก็เบียดชนะกันไปนะครับยังไงคู่นี้ผมมองว่าสถิติในการเจอกันมาสูสีด้วยกันทั้งคู่สกอร์เนี่ยไม่สูงนะฮะแล้วก็ผลงานเนี่ยทางด้านของ เอฟ ซี ทูตดีแล้วก็วาดุสเนี่ยก็เริ่มดีด้วยดูทรงแล้วไม่ใช่งานง่ายของ เอฟ ซี ทูตครับยังไงคู่นี้นะครับไปอยู่รองวาดุสครับผมเชื่อเหลือเกินนะฮะว่าไม่เจ็บแน่นอนครับ สำหรับพี่ๆที่ว่าชื่นชอบเรื่องราวของฟุตบอลนะครับห้ามพลาดเลยครับ แอท แซด ดี ที แปด ครับตอนนี้เรามีทั้งหมดเนี่ยเก้ากลุ่มแล้วครับมีฟุตบอลสดแม่นๆตลอดทั้งวันเลยนะครับแล้วก็มีตัวเน้นตัว วี ชุดโครงการครับที่สำคัญมีฟุตบอลเช้าด้วยเข้ามาวันนี้รับไปเลยครับพี่เสื้อฟุตบอลส่งฟรีถึงหน้าบ้านในกลุ่มของเรามีบิลประกันด้วยครับถ้าวันนี้เราให้ตัวเน้นตัว วี ของเราไปโดนเนี่ยพี่สามารถนำบิลมาเคลมได้เลยที่สำคัญครับมีทายผลสี่คู่รับไปเลยครับพี่สามร้อยทายกันฟรีๆทายกันเล่นๆทุกวันครับในกลุ่มของเรามีกิจกรรมอีกมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของฟุตบอลสเต็ปครับถ้าเผื่อพี่ทายมาห้าคู่ขึ้นไปเนี่ยแล้วผิดหมดเลยพี่รับไปเลยครับพี่ตามเงื่อนไขนะครับในกลุ่มของเรานะฮะบอลเข้าเราเติมให้อีกนะครับต้องบอกเลยนะครับว่าไม่มีที่ไหนแจกมากกว่านี้อีกแล้วครับในกลุ่มของเรามีกิจกรรมมากมายนะครับยังไงกราบเรียนเชิญนะครับเข้ามารับรองครับพี่ไม่ผิดหวังแน่นอนครับ ศึกฟุตบอลแชมเปี้ยนชิพนะครับที่เราจะพูดถึงกันนะครับทางด้านของเซาท์แฮมป์ตันครับวันนี้จะเปิดบ้านต้อนรับการเป็นทางด้านของเวสต์บรอมวิชอัลเบียนนะครับต้องบอกว่าวันนี้เซาท์แฮมป์ตันเนี่ยต้องมีหนึ่งประตูหน้าบ้านขั้นต่ำนะครับสำหรับผลงานของเซาท์แฮมป์ตันตอนนี้เนี่ยรั้งอันดับที่สี่นะครับมีอยู่แปดสิบเจ็ดแต้มส่วนเวสต์บรอมตอนนี้เนี่ยรั้งอันดับที่ห้าครับมีอยู่เจ็ดสิบห้าแต้มต้องบอกเลยครับว่าคู่นี้เคยเจอมาแล้วนะฮะสิบเกมครับสิบเกมเนี่ยเป็นทางด้านของเซาท์แฮมป์ตันเนี่ยที่เอาชนะไปได้ถึงเจ็ดเกมครับจบด้วยการเสมอไปในหนึ่งเกมและก็เป็นทางด้านของเวสต์บรอมเนี่ยเคยเอาชนะทางด้านของเซาท์แฮมป์ตันมาได้สองเกมนะครับต้องบอกว่า head to head ในการเจอมาเซาท์แฮมป์ตันทำผลงานได้ดีมากกว่านะครับแต่ว่าเดี๋ยวเรามารับชมผลงานณปัจจุบันนิดนึงครับสิบเกมในการเล่นในบ้านของเซาท์แฮมป์ตันครับถือว่าไปได้สวยครับสิบเกมชนะไปหกเสมอไปหนึ่งแพ้เพียงแค่สามถือว่าทำผลงานได้ดีมากๆเลยนะฮะในการเล่นในบ้านต้องบอกว่าห้านัดหลังสุดเนี่ยชนะไปสามเสมอไปหนึ่งแล้วก็แพ้เพียงแค่หนึ่งเกมเท่านั้นเองนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเรามาดูเกมเยือนของเวสต์บรอมกันนะครับต้องบอกเลยครับว่าเก้าเกมของเวสต์บรอมเนี่ยในการเล่นเกมเยือนเนี่ยชนะไปเพียงแค่สองครับเสมอไปอีกห้าครับแล้วก็แพ้ไปอีกสองถือว่าห้านัดหลังสุดในการเล่นเกมเยือนของเวสต์บรอมตอนนี้เนี่ยค่อนข้างย่ำแย่เลยนะครับเก็บชัยชนะไปได้เพียงแค่หนึ่งเกมเสมอไปอีกสองแล้วก็แพ้ไปอีกสอง สองนัดล่าสุดเนี่ยพ่ายกับเชฟฟิลด์เวนเดย์มา สามศูนย์ แล้วก็พ่ายกับเลสเตอร์ซิตี้นะครับสองประตูต่อหนึ่งนะฮะสำหรับวันนี้เนี่ยสื่อต่างประเทศเขาบอกมานะครับว่าทางด้านของเซาท์แฮมป์ตันจะมีโอกาสชนะ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนทางด้านของเวสต์บอมเนี่ยจะมีโอกาสชนะทางด้านของเซาเนี่ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับผมเองเนี่ยก็มองแบบนี้เหมือนกันนะครับด้วยศักยภาพทีมของเซาท์แฮมป์ตันดูเหนือกว่าทุกประตูเลยครับดูเหนือกว่าทางด้านของเวสต์บอมอย่างเห็นได้ชัดครับสำหรับวันนี้เนี่ยทางด้านของเซาท์แฮมป์ตันจะมาในแผน สี่ สาม ครับมีการได้รับบาดเจ็บทั้งหมดในสี่ตัวนะครับแล้วก็เวสต์บอมจะมาในแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับแต่ไม่ใช่ปัญหาครับตัวเจ็บเยอะไม่ใช่ปัญหายังไงคู่นี้เนี่ยผมมองว่าความได้เปรียบเป็นในด้านของเซาท์แฮมป์ตันครับที่จะกำชัยชนะไปได้คู่นี้ไปอยู่หน้าบ้านของเซาท์แฮมป์ตันครับ ศึกฟุตบอลไอร์แลนด์นะครับที่เราจะพูดถึงกันนะครับทางด้านของอัพสตูเลดิ้งครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาชนะของวาลูเลวิกนะฮะต้องบอกว่าวาลูเลวิกเนี่ยวันนี้เนี่ยต้องมีสองประตูหน้าบ้านนะครับสำหรับผลงานณปัจจุบันเดี๋ยวเรามาดูนิดนึงครับทางด้านของอัพสตูเลดิ้งตอนนี้เนี่ยรั้งอันดับที่สิบนะครับมีอยู่หนึ่งแต้มส่วนทางด้านของวาลูเลวิกวันนี้เนี่ยตอนนี้เนี่ยรั้งอันดับที่สี่นะครับมีอยู่สิบเอ็ดแต้มต้องบอกก่อนนะครับว่าคู่นี้เคยเจอมาแล้วนะครับสี่เกมครับสี่เกมในการเจอมาเนี่ยสกอร์เนี่ยค่อนข้างสูงนะฮะแล้วก็เป็นทางด้านของวาลูเลวิกนะฮะที่ว่ากำชัยชนะไปได้ทั้งสี่เกมเลยครับต้องบอกว่าสกอร์คู่นี้เนี่ยมีถึงสามประตูหกประตูสามประตูสี่ประตูส่วนใหญ่คู่นี้จะสูงนะครับผมเน้นย้ำไว้ก่อนนะครับสำหรับผลงานณปัจจุบันทางด้านของอัพสตูเลดิ้งถือว่าทำผลงานได้ค่อนข้างดีครับเก้าเกมในการเล่นในบ้านครับชนะไปสี่ครับเสมอไปสามแพ้ไปสองนะฮะต้องบอกว่าช่วงหลังเนี่ยอัพตูเลดิ้งเนี่ยทำผลงานได้ดีนะฮะเก็บชัยชนะไปได้สามเกมครับแล้วก็เสมอไปสองเกมถือว่ารักษาฟอร์มได้ดีนะฮะในการเล่นในบ้านแต่ว่าวันนี้มาเจอทางด้านของวาลูเลวิกนะฮะต้องบอกก่อนนะครับว่าแปดเกมในการเล่นเกมเยือนเนี่ยพวกเขาเนี่ยเก็บชัยไปได้เนี่ยสองเกมนะครับเสมอไปอีกสองแล้วก็แพ้ไปอีกสี่แต่ว่าตรงนั้นไม่ใช่ประเด็นของเราครับ สกอร์คือประเด็นนะครับสกอร์คือประเด็นวันนี้เนี่ยสื่อต่างประเทศเนี่ยเขาบอกมาเลยนะว่าอัพสตูเลดิ้งจะมีโอกาสชนะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนวารูเลวิกครับจะมีโอกาสชนะเนี่ย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเองเนี่ยต้องบอกก่อนนะครับว่าจริงใจจริงๆเนี่ยผมเนี่ยมองว่าทางด้านของวาลูเลวิกเนี่ยชนะไม่ขาดแต่ว่าคู่นี้ครับฟุตบอลน่าจะแลกกันมันครับยังไงคู่นี้ไปรอนับสี่ดีกว่านะครับสำหรับฟุตบอลคู่นี้เนี่ยสูงแรกเนี่ยไปได้นะครับพี่แต่ว่าเน้นย้ำว่าไปสูงเต็มดีกว่ารอนับสี่ดูทรงแล้วน่าจะโต้กันมันครับ สำหรับฟุตบอลคู่สุดท้ายนะครับเราจะไปดูฟุตบอลโปรตุเกสกันครับทางด้านของลีโออาร์ฟครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาชนะของเบนฟิก้านะครับคู่นี้จะลงสนามกันเวลาตีสองสี่สิบห้านาทีครับต้องบอกเลยครับว่าวันนี้เบนฟิก้าในเงื่อนไขต้องมีสองประตูหน้าบ้านนะครับสำหรับผลงานณปัจจุบันทางด้านของลีโออาร์ฟครับตอนนี้เนี่ยรั้งอันดับที่สิบนะครับมีอยู่สามสิบหกแต้มส่วนเบนฟิก้าตอนนี้เนี่ยรั้งอันดับที่สองนะฮะมีอยู่เจ็ดสิบเก้าแต้มนะครับสำหรับผลงานณปัจจุบันเนี่ยในการเจอกันมาเนี่ยผมบอกเลยนะครับว่าคู่นี้เนี่ยเคยเจอมาแล้วสิบเกมครับสิบเกมเนี่ยเป็นทางด้านของเบนฟิก้าครับตามคาดเลยครับเก็บชัยชนะไปได้ถึงสิบเกมเลยต้องบอกว่าคู่นี้ในการเจอกันมาเนี่ยทางด้านของลีโออาร์ฟยังไม่สามารถชนะทางด้านของเบนฟิก้าได้เลยครับ สำหรับทางด้านของลีโออาร์ฟในการเล่นในบ้านครับเก้าเกมครับถือว่าดีนะครับชนะไปสี่เสมอไปห้าแล้วก็แพ้ไปศูนย์ครับถือว่าฟอร์มตอนนี้ค่อนข้างแข็งแกร่งนะครับส่วนด้านของเบนฟิก้าตอนนี้เก้าเกมครับชนะไปเพียงแค่สามเองนะครับในการเล่นเกมเยือนเสมอไปอีกหนึ่งแล้วก็แพ้ไปถึงห้าเกมนะครับต้องบอกว่าช่วงหลังเนี่ยในการเล่นเกมเยือนเนี่ยทางด้านของเบนฟิก้าค่อนข้างย่ำแย่นะครับชนะไปเพียงแค่สองเสมอไปอีกศูนย์แล้วก็แพ้ไปอีกสามเลยนะครับ วันนี้เนี่ยสื่อต่างประเทศเนี่ยเขาบอกเลยครับว่าลีโออาร์ฟจะมีโอกาสชนะทางด้านของเบนฟิก้า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับส่วนเบนฟิก้าเนี่ยมีโอกาสชนะทางด้านของลีโออาร์ฟเนี่ย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเองเนี่ยมองว่าตอนนี้เนี่ยฟอร์มของลีโออาร์ฟเนี่ยได้เปรียบนะครับทางด้านของลีโออาร์ฟวันนี้เนี่ยจะมาในแผน สาม สี่ สาม ครับมีอาการได้รับบาดเจ็บทั้งหมดเนี่ยห้าตัวนะครับส่วนทางด้านของเบนฟิก้าวันนี้จะมาในแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับมีการได้รับบาดเจ็บทั้งหมดในหกตัวผมมองว่าวันนี้เนี่ยทางด้านของเบนฟิก้าเนี่ยเขาเนี่ยได้เปรียบนะครับเรื่องการคือสถิติต้องเรียกว่าสถิติและกันแล้วก็ head to head ในการเจอกันมาเนี่ยได้เปรียบแน่นอนแต่ว่าดูทรงแล้วไม่ใช่งานง่ายครับผมเชื่อว่าเบนฟิก้าชนะแน่นอนครับแต่ว่าชนะไม่ขาดยังไงคู่นี้เนี่ยผมเนี่ยขออนุญาตไปอยู่รองลีโออาร์ครับดูทรงแล้วแพ้ไม่ขาดครับไปอยู่รองหน้าบ้านครับดูทรงแล้วไม่เจ็บครับ เดี๋ยวนี้เรามาสรุปผลกันนะครับว่าห้าทีเด็ดคัดกันเน้นๆจากตูนตุงตะข่ายครับวันนี้เราไปทางไหนกันบ้างหนึ่งเลยครับฟุตบอลฟินแลนด์ครับทางด้านของไซนาจูเอ็นครับเจอกับทางด้านของอินเตอร์ตูคูตัวนี้เราให้ไปสูงเต็มนะครับรอนับสามได้เลยสำหรับฟุตบอลคู่ที่สองครับทางด้านของ เอฟ ซี ทูตครับเจอทางด้านของวาดุตตัวนี้เราให้ไปอยู่รองวาดุตหน้าบ้านนะครับดูทรงแล้วไม่เจ็บแน่นอนครับสำหรับฟุตบอลคู่ที่สามครับทางด้านของเซาท์แฮมป์ตันกับเวสต์บรอมวิชอัลเบียนตัวนี้เราให้ไปอยู่หน้าบ้านของเซาท์แฮมป์ตันทีเด็ดที่ขาดผมเชื่อเหลือเกินครับว่าเซาท์แฮมป์ตันทำได้ครับสำหรับฟุตบอลคู่ที่สี่ครับทางด้านของฟุตบอลไอร์แลนด์ครับทางด้านของอัพสตูดิงเจอทางด้านของวารูเลโยวิกครับตัวนี้เราให้ไปสูงเต็มนะครับรอนับสี่ได้เลยครับสำหรับฟุตบอลคู่สุดท้ายครับทางด้านของฟุตบอลเบนฟิก้ากับลีโออาร์ฟตัวนี้เราให้ไปอยู่หน้าบ้านของลีโออาร์ฟครับดูทรงแล้วไม่เจ็บแน่นอนครับสำหรับพี่ๆนะครับที่ว่าชื่นชอบเรื่องราวของฟุตบอลนะครับยังไงก็สามารถทักกันเข้ามาได้ครับ แอส ดี ที แปด นะครับต้องบอกเลยว่าตอนนี้มีทั้งหมดในเก้ากลุ่มแล้วนะครับมีพี่ๆให้ความสนใจค่อนข้างเยอะครับในกลุ่มของเรามีฟุตบอลสดนะครับตัวเน้นตัว วี ชุดโครงการครับและที่สำคัญเลยนะครับฟุตบอลเช้านะครับการบริการดูแลกันแบบครอบครัวครับดูแลกันแบบพี่น้องนะครับยังไงก็สามารถทักกันเข้ามาได้มาสัมผัสบรรยากาศในกลุ่มได้ครับต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งกลุ่มนะครับที่ว่า ดีที่สุดในประเทศไทยแล้วนะครับณตอนนี้นะครับยังไงสามารถทักกันเข้ามาได้ครับวันนี้ร่ำรานไปครับห้าทีเด็ดคัดกันเน้นๆจากตูนตุงตะข่ายนะครับวันนี้สวัสดีครับ